ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ พู้น ท้องฟ้ามืดมัวเหมือนฝนจะตก ข้าวก็งาม ข้าวงามบ่พี่น้อง หญ้างามกว่าข้าวเดี๋ยวนี้ พู้น เบิ่งฟ้าพี่น้อง บรรยากาศ ได้เวลาแล้วพี่น้อง ชวนลูกชวนเต้าหาอยู่หากินก่อน หิวแล้ว พากันได้หยังกิน
อันนี้ตำบักหุ่ง
สิตำบักหุ่ง
ตำบักแตงค่ะ
แนวแซ่บก็ตำบักหุ่งนี่แหละ ขาดบ่ได้ดอก ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
พอได้ตำได้เยาะได้ยะ
ครบบ่ล่ะ เครื่องครบบ่ล่ะ
ครบค่ะ ครบ เพราะว่าจะเอาไปตำ
อ๋อ
บ้านเครื่อง
โอเค
หอมแบบสาวหวานอันหอม
แม่นหยังเป็นหยังกัน
น้ำบ่อาบแต่สิทาโลชั่น หายก่อน หายก่อน
หิว
ลูกทีมไปไสเบิด
หิว อันนี้หิว มันคือกลิ่น
ตื่น ตื่น ตื่นได้แล้ว มาหาอยู่หากิน หิวแล้ว
เพลงหยังไว้ ฮะ
ป๊าด คนบอกจั่งใดนอนแกล้งหางดิกๆ อยู่บัดนี้
หนูบ่ทันซัก
ต้องหาสีใกล้เคียง มาหาตำบักหุ่งบักหอยกินเถาะ ได้เวลากินแล้ว ไปฝานเปียกได้ซับให้ ตำบักหุ่งได้ซ้อมต่อเฮา สิพาซ้อมลำเพลินสวยๆ
ซ้อมให้หนูนำแน่ครู หนูบ่ทันเตะ
ได้เวลาแล้วเด้พี่น้อง ก็หาอยู่หากินตามประสา กับข้าวครัวเพิ่นได้หยังกิน ผัดกะเพราพี่น้องพุ้น ผัดกะเพรา ผักกะซอยไปแล้วพี่น้อง อะยะแล้ว คือบักแตง แต่แซ่บแท้ อย่าฟันมาหุ้งเลยลูก เอาหน่วยพอดีก็ได้ดอก บ่ต้องหน่วยใหญ่
อยากกินอันส้มบักนาวไหมครู
เออ หน่วยนี้พอดี
แต่บ่มีข้าวคั่วไหม
มันมีดอก มีแต่ขั่วข้าวเอาบ่
ค่ะ
มื้อนี้ทีมงานนกเอี้ยงโหม่งบ่ได้แตกสวดๆ พี่น้อง มันอากาศ
มันอากาศ
อยากนอน อากาศดี สาวลำดวนไปใส่
โอ้
มีด ถาม ต้องถามเอื้อยว่ามีด พูด พูดด้วย พูดแบบพูด ตำบักหุ่งสู่ลูกสู่เต้ากินก่อนพี่น้อง
แม่นกินข้าวมาอิ่มๆก็สิกินนำครูคือเก่าล่ะ
รอเขานอนอยู่ห้องผู้เดียวพากันหายตัว
บ่ ที่แรกหนูก็ไปซื้อของแหม
ว่าสิชวนไปอยู่เนาะ
แม่นไปซื้อของใช้แล้วก็เลยเอ้ย
เปียวจานใบใหญ่อยู่ในตู้ลูกชิ้นผู้จัดการฮาร์ดบีทมา
น้องไทยแล้วเหรอบ่ครูรายงานบ่
ถ่ายเลยๆว่ามันกำลังเดินทางบ่ มันกำลังเดินทางมาบ่ สับเปลือปะละจั่งแซ่บบักหุ่งซุมื้อแตกสวดสวด มื้อนี้เขา
มื้อนี้อากาศดี
มื้อนี้อากาศดีเข้าไงเบิด ลูกเต้าก็ได้
อาทิตย์ก็บ่ตื่นบ่ค่ะ
อืม
เด็กน้อยกินอยู่นี่แล้วไปนอน
เจ้พลอยก็บ่ลุกบ่ตื่นบางหนึ่ง
รับ มีดบ่ดีบวง
มื้อนี้มีลำซิ่งงานพร้อมมื้อนี้
ลำสิ่งหนูพอรับได้มื้อเช้าพระเทศน์
<laughs>
หนูก็ว่าโอ๊ยลุกมาเอาบุญเนาะหนูว่ามันไม่เฮ็ดสังฆทานเนาะมื้อเช้า
วนอยู่กับลูกกับเต้าล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อก็ได้ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้ออย่าฟ้าวเบื่อลูกเบื่อเต้า
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังห่วงนะ
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อล่ะว่าพากันมื้อพากันเฮ็ดหยังอยู่เป็นจั่งใดแหน่
แครอทเด้
กินข้าวไปอยู่จั่งใดได้หยังกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอาหารหลักๆก็คือขาดบ่ได้เราก็คือ
อยาก
ตำบักหุ่ง
ตำบักกอ
ตำบักหุ่งบ่แม่นตำบักกอตำบักหุ่ง
ตำบักกอ
ตำบักหุ่ง
ตำบักกอ
ตำบักหุ่ง
ตำบักกอค่ะครู
ก็ยังว่าตำบักหุ่ง
ตำบักสว่างจบเลย
พี่น้องข้อยขอปืนกับระเบิดแหน่พี่น้อง
เอามาเห็นหยังครู
สิได้ฆ่ากันนี่แหล้ว
ไหวครูก็เลยว่าถึงบทลายก็ต้องลาย
สิไปโง
<laughs> นั่น
่ ดักมันหยัง
เบ๊ปากความได้
นั่นนั่นนั่นมาอีกแล้ว
ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยย้าน
นั่น ครูต้องเฮ็ดหน้าแบบโกงๆนำเด้
เอ้ากูโกงบ่ได้เนาะกูเป็นนางเอกเนาะก็
นี่อ่ะ
ต้องใส่นางเอกว่าแม่นกูบ่ได้เป็นสายโกงสายหวานเนาะ
หนูอยากเป็นนางฟ้า
ไว้นางบอกว่านางอยากเป็นนางฟ้าไหมครู
แต่หน้าหนูคือยมทูตโพด
โอ้ย
เออ
เฮ้ยอยู่ตอนเนี้ยนี่ถูกต้องถูกต้อง
แต่หน้าเขาก็คือกันอยู่ได้ละเฮ้ยอุ้ยครูเขาไปกินข้าวมันไก่มันหันหนูเป็นแฟนกันบ่ลูกเขาอ่ะ
เอาไว้
เออ
หนูก็เลยว่าบ่แม่นค่ะมาแต่คนละที่
แฝดคนละฝาแฝดคนละฝา
แบบใด
ผู้น้อยๆคือกันใส่เสื้อคือกันเนาะเพิ่นก็ว่าแฝดตั่วว่าเป็นงัวงามคู่
ไม่ยังก็คือกัน
เอออย่ามาใกล้ๆกันดูเออ
ผู้หนึ่งแดงผู้หนึ่งขาว
บ่ได้กินง่ายดอกตำบักหุ่งข่อย
อีบ้า ปลาร้าแซ่บปากแดง
อุปกรณ์เฮาครบบ่บักพริกมีบ่มีบักพริกบ่ หาบักพริกไว้เออใส่บักพริกแห้งแล้วจั่งแซ่บ
เอาพริกแห้งเขาครบ
พากันอยู่ข้างในเดี๋ยวตำแล้วเราก็จั่งเอิ้นเขาออกมากินก็ได้ดอก
แสงมาแล้ว
สาวลำดวน
สีใสมันขอบ
โอ้ยว่าลำดวนเอ้ย
ผัก
ลำดวนสาวระไมเยม
แสง เพชรหยังไว้
ลาแสงเอ้ยแสง
ฮะ บ่ยังบ่มากำลังเดินทางอยู่มั้ง
แสง
เดี๋ยวสิตำบักหุ่งกิน
แสง
ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะอาหารหลัก
แสงมาสับ
อาหารหลักที่ขาดบ่ได้
ยัง
บ่
มาลูกสาวหลาแม่มาฝานบักหุ่ง
เอา
ฝานงามๆคือเจ้าของ
สี
ย้อนสวยๆยามฝานนั่น
ไปล้างมือก่อนอันดับแรก
เสื้อสีชมพูสีหยัง ตัวทักมา
วันนี้วันอังคารใส่เสื้อสีชมพู
แต่ว่ามันทักกระใส่เป็นวันเสาร์นี่
แล้วไม่มี ถ้าสีชมพูเรายังไม่ซักแล้วก็
ใส่สี
ใส่สีคล้ายคลึง
สีเขียว
ตึงมากเลย
นั่นก็คือสีส้ม
บ่มีสีส้ม
บ่มีสีเขียวมีเสื้อป๊าป๊าไง
ตัวไหนละบัดนี้
เสื้อกีฬา
ใส่สีน้ำเงินจบ
คือตื่นสวยแต่เมื่อคืนไปเฮ็ดหยังมาอีก
เลิศ นี่
คดีอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดหนัง
เจอ
ฮะ
เมื่อคืนนี่เขาล้ำเรื่องสอดแจ้งตัวมี
ยา
มีแต่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่เนาะ
แต่ละมือมีแต่เรื่อง
เออ
หนูนอนตี 3เมื่อคืนนี่หนูก็เลยโอ้ยหลับสบายแห้ง
หาแต่เรื่อง
นี่เขาต้องเฮ็ดทรงผมอันโลโก้ปลาร้าแซ่บปากแดง เขาต้องเติมไฟพร้อม
ว่าพี่น้องบ่เป็นแต่ได้กินง่ายโพดเขาสิฟานเองดอก
มันคือเหี่ยวแท้
เอาสำหรับนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ